นี่คือหมู่บ้านกัมชอนที่ปูซานเกาหลี ถ้าใครมาเที่ยวมันก็ต้องมาแหละ เพราะว่าที่นี่ได้รับขนานนามว่าเป็นซานโตรินีของเกาหลีเลยละจ้ะ หมู่บ้านกลางหุบเขาที่สีสันฟรุ้งฟริ้งขนาดนี้รู้ไหมว่า สมัยช่วงยุค ห้าสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นสลัมมาก่อนนะคุณ และช่วงปี สองพันเก้า ก็ถูกบูรณะขึ้นมา โดยนักเรียนศิลปะแล้วก็ศิลปิน อีบ้าเฮ้ย เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลย ที่เราไปมาเนี่ยเป็นช่วงหลังโควิดครับ ร้านรวงก็ปิดไปเยอะนะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่หายไปก็คือความฟรุ้งฟริ้ง งานศิลปะบนฝาผนังต่างๆ ยังอยู่ครบครับ นี่อีตัวล็อกกุญแจเกาหลีที่เคยฮิตสนิมขึ้นหมดแล้ว และอีนี่ก็คือเจ้าชายน้อยนะครับ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปและมาหยิกแก้ม ถ้าถามว่าไปยังไงนะหรือใครที่มาเที่ยวเกาหลีและเครื่องบินลงที่โซล แกต้องไปปูซานก่อนนะ โดยการนั่ง เค ที เอ็กซ์ จากโซล station ไปปูซาน station นะครับ Train to ปูซานจะมีซอมบี้มากัดคอใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าให้ดิฉันแนะนำนะครับ จะบอกว่าถ้าเวลาจำกัดเนี่ยบินมาลงปูซานเลยมันง่ายกว่า แล้วก็นั่งแท็กซี่หรือว่ารถไฟฟ้ามาที่นี่ก็ได้นะ นาทีแรกที่ฉันเดินเข้ามาในหมู่บ้านฉันอุทานเลยว่าอีหยาช้ำซี่อีหยาคอกคอกมันแปลว่าสวยสดงดงามตามสไตล์คนฟรุ้งฟริ้งปาละพาไปเดินกันนะครับ จริง ๆที่นี่เมื่อก่อนนะมีคาเฟ่เยอะแยะไปหมด แล้วก็ร้านขายของฝากสตรีทฟู้ดต่างๆ ก็มีเช่นเดียวกัน แต่ก็ปิดไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ คาเฟ่ก็ยังเห็นได้ประปรายนะ โดยเฉพาะร้านที่น่ารักน่ารักก็เลือกเอาตามแรงศรัทธา แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือไอ้พวกร้านขายของฝากหรือว่าสตรีทฟู้ดที่เราเคยอินก่อนโควิดอ่ะเหมือนพอมันเกิดโรคระบาดแล้วเขาไม่ได้อัปเดต ก็เลยไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่มั้งอ่ะแต่ถ้าเกิดอยากมาถ่ายรูป คุณจะได้รูปที่มันสดใสสุดๆ แน่นอน
วันนี้เป็นวันที่จริงๆแล้วเกาหลีบอกว่า mask off ได้แล้วนะครับ อยู่ข้างนอก ไม่ต้องใส่แมสแล้ว เคยมีความรู้สึกมาเที่ยวแบบนี้ตอนไปที่จอชปูเมืองสีฟ้าที่อินเดีย คือมันเป็นเมืองที่เป็นสีสีแบบนี้นะตอนนั้นมันสีฟ้าทั้งหมดแต่อันเนี้ยมันเหมือนเราไปซานโตรินีบวกกับใจปู เดินมาอีกบ้านหลังนึงเจอจอชปูเมืองสีชมพูนะครับ มันออกเป็นสีพาสเทลหมดเลย แปลกตาไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาทำเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ มันเป็นที่อยู่อาศัยด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเที่ยวอย่างสงบสงบนะ เพราะว่ามีคนอยู่ในบ้านจริงๆ
และสิ่งที่อยากจะรีวิวก็คือ แมวพวกมึงมาจากไหนเต็มไปหมด
เดินตามแมวดีกว่าดูว่ามันจะไปไหนนะครับ
ซึ่งพฤติกรรมของแมวที่นี่มันจะถูไปทั่ว นักท่องเที่ยวมาน้อยอ้อนคนไม่ได้อ้อนกระถางต้นไม้ละกัน เดินตามอีแมวส้มนี่มาแป๊บหนึ่งนายเจออะไรเข้าเหรอ คนคุยเก่าค่ะ มันปล่อยโฮปบอกรักจริงแต่ชิ่งเนียนๆค่ะ ก็พี่มันแมวลันละชอบคุยไม่ชอบคบ ชิพี่คงไม่กินเผ็ดเลยพลาดของเด็ดแบบหนู แต่พี่คิดถึงหนูนะ คิดถึงจังมาหาหน่อย ถ้าพี่ไม่ชัดเจนโทรศัพท์สามเลนก็ไม่ช่วยอะไร และนี่คือเรื่องราวที่น่าปวดหัวของแมวกัมชอน เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับแกรนด์บูดาเปสต์ครับ เมื่อก่อนเขาฮิตมาตรงนี้กัน ซึ่งทุกวันนี้ก็มันก็เศร้าๆหน่อยนะ เป็นร้านของฝากทำที่ระลึกที่เอาไม้มาเปลี่ยนรูปอะไรอย่างเงี้ย วันที่ผมไปเนี่ยมีนักท่องเที่ยวอยู่ไม่น่าจะเกิน สิบ คนนะครับ เพราะเกาหลีเพิ่งเปิดไม่นานเนาะ ช่วงปลายปีวันหยุดหรือว่าปีหน้าเนี่ยคนน่าจะเริ่มเยอะขึ้นมาแล้ว อีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของหมู่บ้านนี้ก็คือ เขาจะมีให้เช่าชุดจ้า มีหมดเลยทั้งชุดฮันบกชุดนักเรียน
ก่อนโควิดอ่ะมันจะแบบฮิตมากเลยก็คือมีให้เช่าชุดแบบนักเรียนฮันบกไปเดินเล่นนะครับ ล่าสุด
มีชุด Squid Game แล้วจ้า ค่าเช่าตรงนี้ก็ไม่แพงนะครับ ถ้ามากับแก๊งเพื่อนเนี่ยน่าจะตลกดีครับ เช่าใส่แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันเนาะ และชุดนักเรียนเขาไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ มีทั้งแบบชุดนักเรียนปัจจุบัน ชุดนักเรียนแบบโบราณ ถ้าพวกเราไปเช่าปุ๊บใส่ปั๊บเป็นไง เด็กโคงโกงอายุ ขอเล่าย้อนกลับไปนะครับ หมู่บ้านกัมชอน Culture Village เนี่ยหรือว่าหมู่บ้านแทกึกโดเนี่ยสมัยนั้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ในอดีตได้เริ่มต้นจากการเป็นหมู่บ้านที่มีแต่คนจนอาศัยอยู่จนในช่วงสงครามเกาหลี ก็มีคนอพยพหนีสงครามจากเกาหลีจากหลายๆจังหวัดเลยครับมารวมตัวที่นี่ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณเดียวที่ปลอดภัยจากสงคราม และต่อมาอีกเวบเดียวเนี่ยเสียงสูงจัง ในสมัยนั้นด้วยความที่อยู่ไกลเนี่ยก็เลยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลก็เลยถูกทิ้งรกร้างจนในปี สองพันเก้า เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและก็ท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ เกิดไอเดียไอเดียกระฉูดค่ะ ก็เลยระดมช่างศิลป์เลยทั้งศิลปินแล้วก็นักเรียนที่เรียนศิลปะทุกสาขาเนี่ยก็ชวนมาเลยบอกว่า เฮ้ยพวกเองเรามาทำหมู่บ้านนี้ให้เป็นหมู่บ้านที่สีสันน่ารักเหมาะกับการให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันดีกว่าไหมวะ นี่คือข้อความชักชวนจากรัฐบาลที่รัฐบาลไม่ได้พูดผมเป็นคนพูดเอง ชื่อหมู่บ้านคำว่าคำชอนเนี่ยคำหรือว่าคอมนะครับแปลว่าพระเจ้าส่วนคำว่าชอนแปลว่าช่องแคบระหว่างภูเขา ซึ่งรวมกันแปลว่าพระเจ้าให้เธอเลือกเขาไม่เลือกเราบ้างหรืออะไรของผมวะเนี่ยไม่รู้ว่าไปถามคนเกาหลี และเราก็เจอแมวอีกแล้วล่ะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในกิ๊กของแมวเจ้าชู้ตัวเมื่อกี้นะ เจอแมวรวมทั้งสิ้นเนี่ยมีสักยี่สิบตัวได้มั้งครับเออแล้วก็มาเจอจุดหนึ่งที่เขาเพ้นกำแพงเนี่ยเป็นรูปแมวเต็มไปหมดเลยเออยกเว้นอันนี้นะอันนี้จิ้งจอกใช่ครับเราก็เดินตามรูปแมวมาเรื่อยๆก็มาเจอร้านนี้กัมชอนเบเกอรี่ออกแบบน่ารักมากหน้าร้านมีแมวจะขโมยขนมปังแบบนี้ด้วยแต่ ร้านปิดปิดอีกแล้วไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วในเทปนี้นะครับขอเล่าอีกหนึ่งแลนด์มาร์คละกันนะครับที่ทุกครั้งเวลามาเนี่ยคนจะต่อแถวถ่ายรูปเต็มไปหมดคุณเจ้าชายน้อยจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยต่อแถวครึ่งชั่วโมงอะกว่าจะได้ถ่ายรูปไม่รู้มาถ่ายรูปหรือว่ามาขูดขอหวยแต่ณวันที่ไปไม่มีคนเลยครับผมถ่ายมาเก้ารอบแล้วเจ้าชายน้อยไม่กระดิกสักทีหนึ่งถ้ามันกระดิกผมก็วิ่งก่อนแล้วครับน้องเป็นรูปปั้นนะโอ้คนดูจ๋ามันมีความเศร้าไงไม่รู้อะสายตาของอีเจ้าชายน้อยก็คือเหมือนแบบวิงวอนอะช่วยมาถ่ายรูปกับกูบ้างเถอะและข้างๆคุณเจ้าชายน้อยนะครับก็จะมีการล็อกกุญแจแบบนี้ที่เมื่อก่อนเกาหลีเขาฮิตกันเธอจะอยู่กับฉันตลอดไปใครเขียนยังคบกันอยู่ไหมตอบผมทีน่าจะคล้องนานแล้วเก่าจนสนิมขึ้นแล้วนะครับอ่ะขอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันครับตำนาน Love Padlocks หรือว่าคล้องกุญแจรักเกาหลีเนี่ยจริงๆมาเริ่มขึ้นที่ประเทศเซอร์เบียคือมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งเข้ามาพบรักกันบนสะพานผู้ชายเนี่ยเป็นทหารผู้หญิงเนี่ยเป็นครูชาวบ้านรู้เรื่องราวก็เลยเรียกสะพานที่ทั้งสองคนเจอกันเนี่ยว่าสะพานแห่งรักและวันหนึ่งถึงตอนพักรักต้องไปออกรบผู้ชายไปรบใช่ไหมครูสาวก็โอ๊ยกลัวเขาตายจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งไหมแต่สิ่งที่พรากความรักของทั้งคู่ไม่ใช่การตายครับแต่ว่าอีทหารหนุ่มเนี่ยมันไปมีเมียใหม่ตอนไปออกรบเนี่ยแหละครูสาวก็ตรอมใจ ตาย ชาวบ้านขี้เสือกทั้งหลายก็เลย พากันล็อกกุญแจไว้บนสะพานแห่งความรัก เพราะกลัวว่าจะเสียความรักของตัวเองไปเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็มาเริ่มฮิตตามประเทศต่างๆครับ รวมถึงเกาหลีก็ล็อกกันมั่วซั่วทุกสะพานเลย ตอนฮิตฮิตก็โอเคแหละ แต่พอมันไม่ฮิตแล้วก็เก่าแล้วก็สกปรก เพราะฉะนั้นความรักที่ดีไม่ต้องมีอะไรมาล็อก แค่ใส่ใจกันก็พอแล้วเจ้า เหมือนกับที่หมู่บ้านกัมชอนที่นี่นะครับ ไปแล้วคุณจะหลงรักไม่ต้องเอาอะไรไปล็อก ถึงตอนนี้มันจะเศร้าหน่อย คนน้อย ร้านรวงปิดไปเยอะ แต่ถ้าคิดถึงข้อดีก็คือคุณก็จะมีเวลาถ่ายรูปส่วนตัว ไม่ต้องไปแย่งกับชาวบ้านจ้ะ ในหลังโควิดใครได้ไปเกาหลีแล้ว เล่าให้ฟังหน่อยนะครับในคอมเมนต์ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าวันนี้ไปละ บายบุย